มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2556 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ 68 พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมพร้อมด้วยคุณที่ราวันเช่นเคยนะครับในรายการ RMU Channel ซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่าน ผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเราสองคนพร้อมกับทีมงานนะคะทั้งมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวนะคะ ได้แต่งกายในชุดผ้าไหมและก็ผ้าพื้นบ้านในจังหวัดมหาสารคามของเราเพื่อเป็นการรณรงค์แต่งกายผ้าไทยค่ะ
ครับซึ่งการจัดการรณรงค์การแต่งกายด้วยผ้าไทยนั้นนะครับก็มาจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งในวันนี้ครับเราสองคนพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันโชตินะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเสื้อผ้าไทยสวยๆนะครับสไตล์เก๋จากร้านปฏิมาบูติกมาร์ทโดยคุณโตปฏิมาเหล่าชัยครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็มีข่าวมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดพิธีประดับเครื่องหมายชั้นปีนักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2556 เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในศักดิ์ศรีของนักศึกษาวิชาทหารค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2556 เวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมารองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายชั้นปี นักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2556 พร้อมทั้งได้กล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาวิชาทหารที่ได้เข้าร่วมในพิธี ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โดยในปีนี้นักศึกษาวิชาทหารทั้งสิ้นกว่า 173 นาย แบ่งออกเป็นชั้นปีที่ 4 จำนวน 89 นาย ชั้นปีที่ 5 จำนวน 84 นาย ซึ่งได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม พันตำรวจเอกอุดมศักดิ์เปลี่ยนคำ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม รองผู้กำกับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกันทรวิชัย หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมการรักษาดินแดน จังหวัดมหาสารคาม FM 105.5 เมกะเฮิรตซ์และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีประดับเครื่องหมายชั้นปีแก่นักศึกษาวิชาทหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามซึ่งกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้ร่วมกับชมรมรักษาดินแดนร่วมจัดกิจกรรมนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความภาคภูมิใจสร้างความรักความศรัทธาในการเป็นนักศึกษาวิชาทหารรวมทั้งยังสร้างความภาคภูมิใจและความรักต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการฝึกความอดทนภาวะผู้นำการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมและการเป็นแบบอย่างที่ดีของนักศึกษาตลอดจนการพัฒนาบุคลิกภาพและธรรมเนียมของทหารอีกด้วยค่ะ
เรานักศึกษาวิชาทหาร กรมการรักษาดินแดน ฝึกฝนทุกคนรู้จัก ให้รักแผ่นดินถิ่นแคว้นเป็นผึกแผ่นแดนไทย ยามศึกเราร่วมรบพร้อมพีชีวัน เคียงกันทุกคนร่วมใจ ต้องเตรียมเพื่อความเกรียงไกร เลือดไทยเรามีทุกคน เราพร้อมผจญผู้ลา ไทยมีชาติศาสนามหากษัตริย์ เกียรติประวัติเลือดไทยห้าวหาญ ชื่อไทยอยู่คู่ฟ้าชั่วกาล เรานักศึกษาวิชาทหารจะรักษาสถาบัน เรานักศึกษาวิชาทหาร รวมใจสามัคคีกัน เลือดไทยมิได้ไว้วัน รวมกันรักษาดินแดน เรา หวงแหนแผ่นดินไทย
และช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมโดยข่าวแรกในวันนี้ฝากประชาสัมพันธ์มาจากฝ่ายหลักสูตรของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับโดยจะได้จัดให้มีการประชุมอาจารย์ประจำหลักสูตรระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจำนวนประมาณ200ท่านนะครับซึ่งก็จัดขึ้นตามโครงการประชุมการปฏิบัติการจากมคอ2สู่การปฏิบัติครั้งที่1การทบทวนผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานหลักสูตร TQF ซึ่งงานในครั้งนี้ครับก็จะจัดขึ้นที่ห้องประชุมวินยูคู่อานันท์ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา หรืออาคาร 15 ชั้นของเรานะครับซึ่งการจัดขึ้นในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้อาจารย์ที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการบริหารแต่ละหลักสูตรตลอดจนอาจารย์ผู้สอนได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการจัดทำมคอ3ถึงมคอ6ที่เหมาะสมตามหลักสูตรการทบทวนผลสัมฤทธิ์ตามตัวบ่งชี้ที่
ค่ะ
6 วิชาการตามกำหนดการที่แนบมานะครับซึ่งกำหนดการนะครับก็จะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2556 นี้ที่ห้องประชุมวินยูคู่วานันท์นั่นเองโดยเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นการลงทะเบียนเพื่อรับเอกสารในการเข้าอบรมโครงการปฏิบัติงานในครั้งนี้และก็จะมีการกล่าวเปิดและก็บรรยายพิเศษนะครับในเรื่องแนวปฏิบัติและจรรยาบรรณในการปฏิบัติงานสายวิชาการโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในเวลา 9 นาฬิกาโดยประมาณนะครับจากนั้นในช่วงเช้าครับก็จะเป็นเรื่องของคู่มือการประเมินตนเองแล้วก็ประเมินตามมาตรฐาน
ค่ะ
TQF ของหลักสูตรนะครับโดยท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการท่านผู้อำนวยการสำนักมาตรฐานและงานประกันคุณภาพรวมไปถึงในช่วงก่อนเที่ยงนะครับก็จะมีการอบรมพิเศษในเรื่องเทคนิคการเขียนมคอ3ถึงมคอ6ด้วย
ค่ะ
โดยท่านอาจารย์ดร.ไพศาลสุวรรณน้อยอดีตคณบดีคณะศึกษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ด้วยนะครับหลังจากร่วมรับประทานอาหารกลางวันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะต่อในเรื่องของเทคนิคการเขียนมคอ3ถึง6ต่อโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไพศาลสุวรรณน้อยมีการ
อืม อืม
ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องหลักการทวนสอบผลสัมฤทธิ์นะครับโดยท่านดร.ไพศาลเช่นกันนะครับจากนั้นในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงโดยประมาณก็จะเป็นการสรุปผลที่ได้จากการประชุมปฏิบัติการในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความชัดเจนนะครับที่คณาจารย์ในมหาวิทยาลัยจะได้มีความรู้ในเรื่องของการทำประกันคุณภาพและการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานหลักสูตรของ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
TQF ด้วยครับ
ค่ะซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานของสกอนะคะที่เราชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามหรือว่าในสถาบันอุดมศึกษาต่างๆจะต้องจัดหลักสูตรนะคะในเรื่องของ
ครับ
TQF นะคะแล้วก็ใช้มคอ2นะคะจนถึงมคอ6เลยทีเดียวนะคะค่ะยังอยู่ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะก็จะจัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการให้กับคณาจารย์ตอนนี้เป็นจำนวน50คนนะคะตามโครงการประชุมปฏิบัติการเทคนิคการตรวจสอบและแนะนำการทำและการเขียนรายงานวิจัยการศึกษาให้มีคุณภาพนะคะซึ่งงานก็จะจัดขึ้นในวันที่
ครับ ครับ
3 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 นะคะที่ห้องประชุมชั้น 4 นะคะห้อง 150410 นะคะบัณฑิตวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ซึ่งงานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะคะ ก็ได้เรียนเชิญท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการนะคะ มาเป็นประธานในพิธี และก็มีการ กล่าวนะคะในเรื่องของการให้รายงานงานวิจัยการศึกษา และก็ตรวจสอบ และก็แนะนำการทำการเขียนงานวิจัยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
โดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.เผชิญนะคะกิจการจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามมาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษด้วยนะคะ ท่านใดที่มีความสนใจนะคะ ที่จะเข้าร่วมโครงการก็เรียนเชิญนะคะ หรือว่าติดต่อไปที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ
ครับไปต่อกันที่เรื่องราวของการทำบุญทำกุศลกันบ้างนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามนะครับได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นนะครับขอเชิญบุคลากรทุกท่านร่วมบริจาคโลหิตเพื่อทำความดีถวายพระเจ้าอยู่หัวของเราซึ่งกิจกรรมก็จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นก็คือวันที่ 27 กันยายน 2556 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปที่บริเวณศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองราชภัฏศรีสวัสดิ์หรือบริเวณชั้นล่างของอาคารกองกิจการนักศึกษาท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ก็สามารถมาร่วมบริจาคโลหิตได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง 9 นาฬิกาที่ชั้นล่างอาคารกองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ
ค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ หลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนนักศึกษาที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา
ครับ
2556 นี้นะคะ ในวันที่ 29 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ห้องประชุมเธียเตอร์อาคาร 34 ของคณะวิทยาการจัดการนะคะ ก็ขอให้นักศึกษากลุ่มดังกล่าวนี้นะคะ เข้ารับการประชิมนิเทศนะคะ เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำคำชี้แจงแนวทางต่างๆ
ครับ
ในการใช้ชีวิตนอกรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
ครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ที่จะเป็นบัณฑิตในอนาคตอันใกล้นี้นะครับและครับนี่ก็คือความน่าสนใจของข่าวประชาสัมพันธ์ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับช่วงนี้ไปติดตามหลากหลายความน่าสนใจจากคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติในช่วงสังคมคนสังคมข่าวครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันทัดดาวดวงเงินโชติและรายการสังคมคนสังคมข่าวค่ะหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์นะคะเนื่องจากว่าติดภารกิจนะคะไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศค่ะที่ประเทศสิงคโปร์นะคะแล้วก็นอกจากที่จะได้ประสบการณ์ความรู้กลับมาแล้วนะคะก็ยังได้โรคภัยไข้เจ็บกลับมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไว้วางใจไม่ได้เลยนะคะสำหรับสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะวันนี้นะคะก่อนที่จะ นำข่าวสารข้อมูลต่างๆมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะเราก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะเกี่ยวกับสภาพอากาศในวันนี้ค่ะที่จะมาบอกคุณผู้ชมเลยนะคะในวันนี้นะคะจะมีฝนฟ้าคะนองนะคะเกือบจะทั่วนะคะ70% ของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีฝนตกหนักนะคะและลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ ซึ่งนะคะจะเกิดนะคะหนักๆเลยนะคะก็จะบริเวณที่จังหวัดเลยนะคะชัยภูมิสกลนครนะคะนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะส่วนอุณหภูมินะคะเฉลี่ยนะคะต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียสนะคะก็จะมีลมแปรปรวนนะคะแล้วก็ความเร็วนะคะจะอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสภาพอากาศที่จะทำให้หลายๆท่านนะคะจะต้องเสียสุขภาพนะคะเสียการเสียงานนะคะไปกับการเป็นหวัดเป็นไข้นะคะต้องเข้าหาหมอที่โรงพยาบาลกันนะคะเหมือนกับดิฉันตอนนี้ก็สภาพร่างกายก็ยังไม่ 100% แต่ว่าเนื่องจากว่าคิดถึงคุณผู้ชมมากนะคะจึงจะต้องรีบกลับมาปฏิบัติหน้าที่นะคะส่วนในสภาพอากาศนะคะอีก 7 วันข้างหน้าค่ะซึ่งเราก็มีการคาดหมายไว้แล้วนะคะโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะของภาคอีสานของเรานะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกือบที่จะทั่วไปเลยนะคะก็ร้อยละ 70-80 ของพื้นที่นะคะจะมีลมกระโชกแรงนะคะแล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่งด้วยนะคะซึ่งเว้นนะคะจะอยู่ในช่วงที่เว้นนะคะในวันที่ 28-29 กันยาก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นบางพื้นที่นะคะแค่ร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ส่วนมากนั่นเองนะคะส่วนอุณหภูมินะคะก็จะอยู่ที่ 24-26 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียสนะคะเพราะฉะนั้นนะคะด้วยความหวังดีนะคะจากทีมข่าวประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะช่วยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะมาต่อกันที่นะคะข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะซึ่งข่าวนี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังจะเกิดงานใหญ่นะคะในจังหวัดมหาสารคามของเรานะคะโดยในวันที่ 4 ตุลาคมพุทธศักราช 2556 ที่จะถึงนี้นะคะก็จะได้มีการจัดงานศึกปุ๋ยนกปากห่างร่วมกับเกียรติเพชรเจ็ดสีนะคะโดยนะคะท่านจะได้พบกับมหกรรมมวยนะคะสถานเมืองไทยที่รวบรวมเอามวยเด็ดนะคะมาให้ได้ชมและได้เชียร์มากกว่า 12 คู่ด้วยกันค่ะพร้อมกับมินิคอนเสิร์ตจากอดีตนักร้องนะคะไม่ใช่อดีตนักร้องสิอดีตนักมวยนะคะซึ่งตอนนี้เขาหันมาจับไมค์เป็นนักร้องแล้วนะคะก็นะคะในโชว์สามหมัดสะบัดไมค์นะคะโดยประกอบด้วยคุณสมรักคำสิงห์นะคะอดีตฮีโร่เหรียญโอลิมปิกนะคะหรือที่ได้ฉายาว่าโมอมตะนั่นเองนะคะแล้วก็มีคุณเขาทรายกาเล็กซี่ค่ะเจ้าของฉายาซ้ายทะลวงไส้นะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะนั่นก็คือคุณสามารถเพชรอรุณค่ะฉายาเพชรฆาตนายกค่ะโอ้โหซึ่ง3ท่านนี้นะคะก็จะมามอบความสนุกสนานด้วยเสียงเพลงนะคะที่จะให้ทุกท่านนะคะได้สนุกสนานก่อนที่จะเข้าไปชมมวยกันนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังจะมีอีกหนึ่งโชว์ค่ะที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือโชว์นะคะเด็ดๆมันๆจากนักร้องสาวที่กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยถ้าพูดชื่อไปแล้วเนี่ยท่านใดที่ไม่รู้จักนี่จะถือว่าเชยมากๆนะคะนั่นก็คือคุณหญิงลีศรีจุมพลนั่นเองนะคะเจ้าของผลงานเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะคะและเพลงผู้หญิงหลั่นล้านะคะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็นะคะจะเริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะที่ลานจอดรถนะคะด้านหลังห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะคะ โดยในงานนี้นะคะก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ช่วยกันสนับสนุนงานนี้ให้เกิดขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ ปุ๋ยนกปากห่างค่ะคุณซุ้นเกียรติเพชรนะคะนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะท่านพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนะคะนอกจากนี้ก็ ยังมีท่าน พันตำรวจเอกอุดมศักดิ์เปลี่ยนขำนะคะด้านผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามของเรานั่นเองนะคะรวมไปถึงนะคะคุณสุทินคลังแสงค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะและร้อยตำรวจตรีนิรันดร์ยศพลนะคะหรือว่าพี่นิรันดร์นะคะหมวดรันของเรานั่นเองนะคะซึ่งเทปที่แล้วนะคะเราก็ได้ไปชมค่ายมวยของพี่นิรันดร์กันแล้วนะคะก็จะเห็นกันได้นะคะว่านักมวยแต่ละคนนั้นนะคะก็ซุ่มซ้อมมาเป็นอย่างดีค่ะเพื่อที่จะมาชิงชัยให้ท่านได้ร่วมชมร่วมเชียร์กันนะคะก็อย่าลืมนะคะไปเชียร์กันได้ในวันที่ 4 ตุลาคม 2556 ที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะคะรายการสังคมคนสังคมข่าวและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะขอขอบพระคุณชุดเสื้อผ้าสวยๆนะคะชุดพิธีกรนะคะจากห้องเสื้อปฏิมาและร้านปฏิมาบูติกมานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นชุดสวยที่ไม่ซ้ำใครนะคะดีไซน์ออกแบบโดยนะคะดีไซเนอร์ชื่อดังนั่นก็คือคุณปฏิมาเหล่าชัยนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปติดต่อสอบถามกันได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 043710841 นะคะหรือจะไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ 0899379414 และ 0811712977 นะคะอย่าลืมนะคะชุดสวยๆแบบนี้ที่ปฏิมาบูติกมาร์ทและห้องเสื้อปฏิมาสำหรับวันนี้ดิฉันทัดดาวดวงเชิดและรายการสังคมคนสังคมข่าวต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ดังก้องกัมปนาท ประกาศเกียรติศักดาท้าพิสูจน์มวยไทย ระเบิดความมันครั้งยิ่งใหญ่ 4 ตุลาคม 2556 ณ สนามเวทีมวยชั่วคราว ลานจอดรถห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ในศึกปุ๋ยนกปากห่าง บวกเกียรติเพชรเจ็ดสี จัดโดยร้อยตำรวจตรีนิรันดร์ยศพล ร่วมกับประภาวินขอนสาคู ชมการขึ้นห้ำหันในศึกศักดิ์ศรีโดยชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์แหวนเพชรคนล่าสุดของเมืองไทย ได้มอบดาวดังช่องเจ็ดสีมาสี่คู่เอก กรังปรีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดง แตกหักโตโต้สิทธิชัยยิม แสนเก่งกีฬาสปอร์ต แชมป์มวยไทยรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทเจ็ดสี เดิมพันชายเล็กควายทองยิม เดชฤทธิ์สอเพ็ญประภา แลกโหดเพชรนรงค์สปาร์คผับอุดร ยอดกฤษดา ปอบริรักษ์ ชักศอก สกุลชัยเล็ก เล็กซินดี้ คอนยิม ฟ้ามงคลอแสงทวีปะทะเพชรชุมพล ดาบรันสารคาม น้องเบิร์ดสิทธิ์ดอนคิง ชิงเหลี่ยม รักนิรันดร์ดาบรันสารคาม รุ่งเพชร JSP บี้ตะบัน เพชรเชียงขวัญอ๋อปิติศักดิ์ วันพิชิตลูกกันทระตะบันหมัดเพชรดำพ่อพิรุณรถตู้ ตาลเพชรสิทธิ์ปานแดงแทงโหดรณชัย สันติอุบล ศึกชิงแชมป์ว่าง แชมป์มวยสยามภาคอีสานรุ่นสปอร์ตเวทฤทธิเดชศูนย์กีฬานากอก แลกศอกยอดเกรียงไกร ฟ้าคำอิน ป๊อปอายแป๋งกองปราบ ขอกำราบเพชรเอกสิทธิ์ครูเข็ม ฟ้าลิขิตดาบรันสารคาม ตามพิชิตดินเนื้อทองปอเกียรติยิม พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตสามหมัดสะบัดใหม่ เขาทรายกาเล็กซี่ สามารถพยัคฆ์อรุณ สมรักคำสิงปะทะเจ้าแม่หมอลำซิ่งหญิงลีศรีจุมพล เจ้าของผลงานเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร นี่โดยมีประธานที่ปรึกษาพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ที่ปรึกษาฉุนเกียรติเพชรและดร.สุทินคลังแสง ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานดำเนินการแข่งขัน นายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม และพันตำรวจเอกอุดมศักดิ์เปลี่ยนขำ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม สนับสนุนโดยวุฒิพงษ์วนากุล เจ้าของผู้ผลิตและจัดจำหน่ายปุ๋ยนกปากห่าง และเดียเกียรติเพชร
ค่ะก็ขอบคุณคุณทัดดาวดวงจันโชตินะคะที่มาให้ความรู้มากมายกับพวกเราชาวจังหวัดมหาสารคาม และนี่ก็คือความน่าสนใจที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวานาแถมทอง พร้อมคุณพีรพจน์ยอดยิ่ง และกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรเทศกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2556 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นครองราชย์ครบ 68 พรรษา ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ระหว่างวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ณ บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อสะสมอริยทรัพย์ และเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวไทย